Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะแจ้มีมะกรูดหอมๆอยู่ 6 ลูก พอดีเลยอะหมดสต็อกพอดีเลยนะคะ แจ้จะคั้นให้รอนนี่ 3 ลูกแล้วก็แจ้ 3 ลูก แล้ววันนี้น่าจะต้องไปซื้อเพิ่มแล้วค่ะ ไปตลาดออร์แกนิกพี่โจนจันไดก็ดีนะ หอมอะเอานิ้วจิกเปลือกดิ หอมมากเลยเนี่ย จิกจิก นึกภาพออกมากลิ่นมะกรูดอะ หอมมาก เรามะกรูดนะ พอเราคั้นเสร็จเราก็สามารถที่จะ เอาไปวางไว้ในห้องน้ำ เอาไปอยู่ในที่ที่เราอยากได้ความหอมสมุนไพรที่อบอวล ล้างแป๊บ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาแจ้เอาเข้าที่บีบมะนาวมะกรูดของแจ้เนี่ย แจ้จะตัดหัวออกให้นางแบน เวลาบีบจะได้บีบง่ายนะคะ อย่างที่บอกค่ะ สูตรที่เขาให้ดื่มน้ำมะนาวตอนเช้า ใครๆก็บอกมะนาวเนาะ ไม่มีใครบอกมะกรูด แต่ว่าแจ้มีมะกรูดเหลือ แจ้ก็ต้องใช้พวกนางให้หมด ดูข้างในสิ ฉ่ำมากๆ ส่งกลิ่นหอมนี่แหละ ความ Amazing ของธรรมชาติเนาะ ดูสิ <laughs> ดี โอเค แก้วมา ที่บีบมะกรูดมา Lazy Sunday อาทิตย์นี้เนี่ยคือวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งณวันนี้เนี่ยแก้วเราได้เลิก pre-order ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเต็ม100ใบแล้ว ส่วนที่บีบมะกรูดมะนาวส้มจี๊ดเนี่ยต้องรอไปจนถึงตุลาค่ะ เดี๋ยวพอของมาหรือว่ามีการเปิดออเดอร์อีกหรืออะไรก็แล้วแต่จะแจ้งอีกทีนึง แต่ณตอนนี้คือที่ใช้อยู่อะหมดทุกอย่างนะคะ ยกเว้นชายังสั่งได้นะคะ ที่นอร์เวย์เนี่ยแถวบ้านรอนนี่อ่ะจะมีรูปปั้นภรรยาชาวประมง เพราะว่าหมู่บ้านเขาอ่ะเป็นชาวประมงหมดเลย แล้วก็ความเป็นภรรยาชาวประมงอ่ะรูปปั้นคือไงรู้ป่ะ อุ้มลูกแล้วมองออกไปที่ทะเลแบบเศร้าๆ <laughs> คือเมื่อไหร่สามีจะกลับมาออกเรือไปนานแล้วอะไรเงี้ย อย่างรอนนี่เองเนี่ยปีหนึ่งไม่อยู่เมืองไทยเกือบครึ่งปี ทุกสิ่งทุกอย่างแจ้ต้องทำได้เองค่ะ กลายเป็นว่าพอสามีกลับมาจากนอร์เวย์แล้วผิดจังหวะชีวิตมาก 6 เดือนตรงนั้นลงตัวหมดแล้วอย่างเงี้ย โอเค เม็ดจุกๆอยู่นะ เย้ ไงคะ นี่แหละ แจ้ว่ามันเป็น Juice from the heaven นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ชนิดใดก็แล้วแต่ ที่ได้มาจากพื้น โลกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ Amazing มาก แจ้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 เพื่อจะให้รอนนี่อีกแก้วหนึ่งนะคะ คือแจ้เป็นคนติดดื่มน้ำอุ่น บ้านนี่คือขาดน้ำอุ่นไม่ได้เลย ตอนเช้าเนี่ยสำหรับแจ้ถ้าดื่มน้ำที่ทำให้มีความสุขคือน้ำอุ่น เพราะว่ามันเหมือนกับช่วยไปผ่อนคลายระบบภายในของเราเหมือนไปนวดแบบ สบายๆเข้าสปาน้ำอุ่นคือสปาของลำไส้ อันนี้อุ่นกึ่งไปทางร้อนเลยด้วยซ้ำแต่ว่าการที่เราจะดื่มน้ำมะกรูดเนี่ยมันต้องอึกตามเข้าไปเลย Cheers ค่ะ โหดมาก วันนี้มะนาวเยอะมาก ว้าว เดี๋ยวดูสิของรอนนี่เหลือเท่าไหร่กว่า ก็ได้อยู่แหละ เป็นการเริ่มต้นวันที่โหดมาก ระหว่างนี้เนี่ยนะคะ แจ้ก็มีกองของมะกรูดแบบนี้นะ แจ้ไปหาอะไรมาใส่แล้วตั้งที่มุมบ้านดีกว่าจำได้ว่าตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่งานโอท็อปครั้งหนึ่งเนี่ย เขาใส่จานดินเผาอันนี้ให้ แล้วจานนี้เอากลับบ้านได้เลย ดังนั้นแจ้จะเอาอันนี้ละค่ะ ใส่เข้าไป นี่ สวยไหมล่ะ เราก็ได้ถ้วยแห่งความหอมแล้วนะคะ แล้วเป็นหอมแบบไม่ใช่อโรมานะ หอมสมุนไพรสดคือมันฟินที่สุดทุกคน <sighs> ชื่นใจ ในความบาดนั้นนะคะ วันนี้แจ้ขอแค่น้ำอุ่นพอค่ะ น้ำอุ่นคือ the best สัมผัสถึงน้ำอุ่นค่อยๆไล่ลงไปตามอวัยวะภายในต่างๆ แล้วอวัยวะก็แบบ Hi สุจีค่ะ น้ำอุ่นสุจีทุกคนเลย แฮปปี้มาก บางทีก็ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมนอกจากน้ำอุ่นๆแก้วหนึ่งนะ บางทีก็ไม่ได้ชอบปรุงนะ เหมือนกับไปกินก๋วยเตี๋ยวบางร้านอะถ้ารสชาติไม่แย่จริงๆจะไม่ปรุง ไหนทีไม่ปรุงยกมือค่ะ โจ๊กเจ๊กข้าวต้มก๋วยจั๊บอะไรก็แล้วแต่ถ้ารสชาติไม่แย่จะไม่ปรุง แจ้ชอบตัดสินไปเลยว่าโอเคตกลงร้านนี้ซุปคืออะไรเป็นน้ำล้างหัวร้านหรือเปล่าหรือว่าซุปคือต้มกระดูกหมูทั้งตัวเล่า ผ่านรสชาติที่แท้จริง ดื่มไหนจะดื่มมะกรูดดื่มน้ำอุ่นคือหน้าเหงื่อออกไม่หยุด วันนี้เนี่ยแจ้ขอมาเล่าเรื่องที่หลายๆคนเคยถามแจ้ นั่นก็คือเรื่องของความรัก <laughs> ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่แจ้ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ เพราะว่าแจ้มีความรู้สึกว่าแจ้ก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากขนาดนั้นรอนนี่เนี่ยถือว่าเป็นผู้ชายที่แจ้เรียกว่าแฟน คนแรกแล้วก็แต่งงานเลย ก็เลยไม่มีความรู้สึกว่า มีประสบการณ์ถามว่ามีฟลิงส์ไหมแบบชอบคนนู้นคนนี้กุ๊กกิ๊กมี แต่ที่คบกันจริงจังอ่ะเป็นแฟนเลยอ่ะคือรอนนี่เป็นคนแรกเราก็แต่งงานเลยก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่มีประสบการณ์อะไรจะไปเล่าใคร แต่ว่าหลายคนถามมาว่าแจ้เจอกันยังไงนะคะแจ้ขออนุญาตเล่าให้ฟังแล้วกันในวันชิลๆวันนี้นะคะมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยมีถ้วยอยู่ในมือพร้อมกับเครื่องดื่มอุ่นๆบางคนก็เป็นกาแฟบางคนก็เป็นชานะคะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่ามานั่งเมาท์มอยกันนะคะแจ้กับรอนนี่เนี่ยเจอกันที่ออสเตรเลียนะคะตอนนั้นแจ้ก็ไปทำงานกับวีซ่า Working Holiday ส่วนรอนนี่เนี่ย ไปเรียนต่อปริญญาโทวิศวะไฟ ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะเป็น Fire Engineer คือที่นอร์เวย์อ่ะบ้านเรือนเขาเป็นไม้หมดเลย แล้วพอเป็นไม้ปุ๊บเนี่ยเรื่องปัญหาของไฟไหม้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของเขารอนนี่พอเรียนจบที่นอร์เวย์ปุ๊บก็ถามอาจารย์ว่าถ้าจะไปต่อเรื่องวิศวกรไฟเนี่ยควรจะไปที่ไหน อาจารย์บอกว่าอีกประเทศหนึ่งที่จัดการไฟได้ดีมากๆเลยเนี่ยก็คือประเทศออสเตรเลียเพราะว่าเขามีป่าเยอะแล้วมันจะมีไฟป่าดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีวิธีการในการจัดการไฟที่ค่อนข้างจะล้ำรอนนี่ก็เอาคำแนะนำนั้นนะคะแล้วก็เดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลียไปเรียนอยู่ 2-3 ปีมั้ง พอเรียนเสร็จเขาก็ได้งานทำต่อเลยเขาก็เลยอยู่ที่นั่นนะคะระหว่างนั้นเนี่ยแจ้ก็ไปใน Visa Working Holiday ซึ่งเบื้องต้นอันนี้คือความบังเอิญขั้นสุดนะก่อนที่แจ้จะไปออสเตรเลียเนี่ยแจ้มีความรู้สึกว่าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเรามีโอกาสต่างๆเรามีความได้เปรียบในจุดที่ว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ เราหางานง่ายนะคะถ้าสิ้นไร้ไม้ตอกช่วงนั้นเนี่ยแจ้เป็นเทรนเนอร์ให้ที่ CP นะคะไปตามฟาร์มต่างๆก็รู้สึกว่าได้เปรียบทุกอย่างนะคะแต่ว่าพอเราไปประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเราต้องไปหางานอะเอ๊ะ ทำอะไรดีอะ ต้องมีทักษะอื่นแจ้ก็เลยตัดสินใจไปโรงเรียนกทมค่ะโรงเรียนแบบ40 บาทอะค่าเรียนอะ อันนี้ไม่รวมค่าดอกไม้นะแจ้ไปโรงเรียนจัดดอกไม้ค่ะไปเรียนจัดดอกไม้จำได้เลยว่าไปอยู่กับเพื่อนแถวแถวสาทรนะคะแล้วก็มันมีคลาสเรียนตามจุดต่างๆเนาะจะไปเรียนที่บ่อนไก่ พี่พี่ป้าป้าน้าน้าอาอาเนี่ยสนุกกันมากเลยไปนั่งเรียนจัดดอกไม้ด้วยกันในแต่ละวันนี้นะคะเรียนประมาณ2อาทิตย์ทุกๆวันเราก็จะมีวิธีการจัดดอกไม้แต่ละแบบไม่เหมือนกันเนาะปรากฏว่าจะไปเจอพี่อยู่คนหนึ่งก็บอกว่าอ๋อพี่อยู่เมลเบิร์น เราก็เลยคุยกันก็เลยบอกว่าโอ๊ยปอนก็กำลังจะไปเมลเบิร์นเหมือนกันพี่แกก็ไม่ได้พูดอะไรมากเราก็เรียนจัดดอกไม้กันไปและพี่เขาก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้ว่าถ้าไปแล้วไปเจอกันนะ ปรากฏว่าพอเจ้าไปถึงออสเตรเลียเจ้าก็โทรหาจำได้ว่าชื่อพี่น้องนะคะน่ารักมาก โทรหาพี่น้องบอกว่าปอนมาถึงแล้วนะคะพี่น้องบอกดีดีแล้วเจอกันอีกสักหน่อย ไม่ถึงวันพี่น้องโทรกลับแล้วบอกว่าน้องปอนมาทำงานร้านพี่ไหม ก็เลยไปดูปรากฏว่าพี่น้องเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายผลไม้และดอกไม้เล็กๆนะคะเป็นร้านแบบหนึ่งห้องอะเล็กๆให้กับคนที่อยู่บริเวณนั้นแถวนั้นนะแถวแฮมตันเนี่ยได้ซื้อกันพี่น้องบอกมาทำงานร้านพี่ เจ๊ก็ทำงานอยู่กับพี่น้องได้ประมาณ2เดือน3เดือนเลยทีเดียวก่อนที่เจ๊จะได้งานที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะดังนั้นอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งวิธีคิดนะสำหรับใครที่จะไปต่างประเทศอะถึงแม้จะพูดภาษาอังกฤษได้ก็แล้วแต่ว่าแบบถ้าการอยู่เมืองไทยแล้วเราได้เปรียบเพราะเราพูดภาษาอังกฤษแล้วเราไปอยู่เมืองนอกแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษกันทั้งประเทศอะเราก็ต้องหาทักษะอื่นปะ เพื่อไปแข่งกับเขานึกออกไหมจะได้งานแล้วจะก็ได้งานจริงๆอะถึงแม้จะทำได้แค่ 2-3 เดือนก็แล้วแต่ แล้วอีกครั้งหนึ่งอันนี้ขอแชร์เลยเป็นทิปส์ตอนที่เจ๊จะย้ายไปนอร์เวย์เจ๊ก็คิดคล้ายๆกันเจ๊แบบอ่ะทีนี้ไปประเทศที่เราพูดภาษาเขาไม่ได้แล้วทำไงอ่ะเจ๊ตัดสินใจไปโรงเรียนโยคะค่ะเพราะว่าโยคะเป็นศาสตร์ที่สอนด้วยภาษาอังกฤษทั่วโลกทุกคนรับได้ ไปเรียนเป็นครูโยคะที่ได้แบบ certified จากสถาบันที่ได้ certified อีกทีหนึ่งเนี่ย1เดือนเต็มๆค่าเรียนแสนกว่านะจำได้ มันเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ๆกับเกาะพะงันน่ะคืออยู่ในหมู่เกาะตรงเกาะพะงันนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่บริเวณที่เขา full moon party กันคือต้องนั่งเรือออกไป20นาทีนะคะมันเป็น feel เกาะแบบโยคีอ่ะ มีแต่โยคีกับโยคีนีอยู่กันนะคะ ก็ไปอยู่ตรงนั้น1เดือนเต็มๆทุกวันที่จะต้องเรียนเดือนทั้งเดือนนั้นนะได้พัก4วันนะคะนอกนั้นก็จะต้องเรียนสรีระ ต้องเรียนการเป็นครูสอนโยคะ พอไปนอร์เวย์เจ๊ก็ได้งานจริงๆได้แบบไม่ต้องแข่งกับใครเลยอะเพราะว่าหน้าเอเชียแล้วสอนโยคะได้เขารับเลยอะ ดังนั้นจะไปไหนอะเราก็ต้องมองเกมนิดนึงปะ แต่เก่งแค่นี้นะ อย่างอื่นทำไม่ได้เลยนะAnyway นะคะกลับมาที่ประเทศออสเตรเลีย ระหว่างนั้นแจ้ก็ไปทำงานร้านดอกไม้ไปทำงานร้านเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็ได้เจอกับรอนนี่เนี่ยเพราะว่าวีซ่าบอกว่าทำงานได้ต่อที่6เดือน max ไม่เกิน6เดือนต้องย้ายตอนนั้นเป็นกฎของวีซ่านี้แจ้ก็ต้องหางานใหม่นะคะปรากฏว่าหนึ่งในงานที่จะไปหาก็คืออยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะที่ออสเตรเลียมันจะมีชื่อเว็บไซต์ Gumtree .com.au อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ หาอพาร์ตเมนต์หาเพื่อนร่วมห้อง หางานหาอะไรเขาไปหากันที่ Gumtree หมดเลย เป็นแหล่งรวมทุกอย่างเจ้ก็ไปเจอโพสต์ที่บอกว่าต้องการผู้ประสานงานกับ press กับผู้สื่อข่าวหรือว่า press coordinator ตอนนั้นเจ้ก็รู้สึกว่าจะทำได้แน่ๆเลย เพราะว่าเจ้เคยช่วยคุณท้อทองดี ติดต่อกับสื่อติดต่อสถานทูตตอนที่ทำคอนเสิร์ตเจ้ก็ติดต่อไป นัดสัมภาษณ์กันที่คาเฟ่แห่งหนึ่งจำได้ว่าพอจะไปถึงตรงเวลาแล้วเขายังมาไม่ถึงเขา late 2-3 นาที ตอนตรงเวลาเป๊ะสมมตินัดกัน6โมงเย็น ยังไม่มาจะโทรหาเลยอยู่ไหนคะเขาบอกว่า we're walking there ซึ่งเสียงอ่ะคือคนอินเดียเจ้าก็เตรียมใจว่าเจ้ากำลังดีลงานกับคนอินเดียใช่ปะปรากฏพอเดินเข้าร้านมาเอ้า หัวทองทำผมทรงชี้ไปอีก ผูกผ้าพันคออวบอวบเป็นผู้ชายร่างอวบเดินมากับเพื่อน เราก็คุยงานกันแนะนำตัวอะไรต่างๆ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวยังมีอีก2-3คนที่เขาต้อง interview นะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะโทรไปบอกนะคะ ปรากฏว่าอีกไม่นานเนี่ยแจ๊ก็ได้งาน แต่ไม่เคยมีงานให้ทำ2 อาทิตย์ผ่านไป แจ๊บอกว่า you ต้องจ่ายค่า standby ให้ I ระหว่างนั้นแจ๊ก็มีงานที่อื่นนะ เป็นพาร์ทไทม์ที่อื่น ก็คุยกันไป แล้วเขาเป็นคนตลก เขาเป็นคนแบบว่าหัวใจเขาเบาอะไปอยู่กับใครเจอใครเขาก็พูดจาสนุกสนาน แล้วก็เป็นคน nice you เอาเงินมาเลยนะ you ต้อง standby เขาก็แบบเท่าไหร่คุยไปหัวเราะไป แล้วเขาก็ชอบโทรหาแจ้อยู่บ่อยๆ ตอนที่อยู่ออสเตรเลีย จนกระทั่งความสัมพันธ์ก็พัฒนาสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้มาจากความว่าอุ๊ย หล่อจังเลยอยากเป็นแฟนคนนี้ไม่มี ความรู้สึกของแจ้กับรอนนี่ก็คือว่า คือมันไม่ใช่ความแบบว้ายตายแล้วรักแรกพบอะไรมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นอะมันเป็นความที่เหมือนความสัมพันธ์พัฒนาจากเพื่อน แล้วก็ค่อยๆสนิทกันขึ้นมาเรื่อยๆจำได้เลยว่าตอนที่อยู่ออสเตรเลียเนี่ยรอนนี่มาเยี่ยมแจ้ที่บริเวณเล็กๆอ่ะคือแต่ละสถานีเนี่ยมันก็จะมีชื่อเหมือนชื่อเขตอ่ะวังทองหลางอะไรเงี้ยนะก็จะผ่านแต่ละสถานีเขตที่แจ้อยู่เนี่ยชื่อแฮมป์ตันอยู่ติดทะเลนะคะแล้วก็มี yacht club จำได้ว่ารอนนี่ก็บอกว่าอยากมาเที่ยวแฮมป์ตันก็เลยพาไปเดินทะเล เพื่อที่จะเลาะชายหาดไปที่ yacht club ไปกิน hot chocolate ที่แจ้ชอบไปยืนกินที่นั่น ระหว่างที่เดินไปอ่ะใครก็ไม่รู้มาวาดรูปอยู่ชายหาดอ่ะวาดเอาไว้แล้วนะ เดินเดินไปปุ๊บเป็นรูปก้างแล้วเขียนว่า dad พ่อ เดินเดินไปอีกเป็นก้างผู้หญิงแล้วเขียน mom เดินไปอีกเป็นก้างอีกตัวเล็กๆ แล้วบอกว่า me เดินไปอีกเป็นภาพครอบครัว family แจ้ก็ยังคุยกับรอนนี่เลยนะว่า ใครมาวาดเอาไว้อะน่ารักดีเนาะสงสัยเป็นเด็ก แล้วเราก็ไปนั่งดื่มช็อกโกแลตกันคุยกันสนุกสนานที่ยอชคลับอันนั้นเป็นความรู้สึกความทรงจำของแจ้ที่ดีๆมากๆเลยนะ เกี่ยวกับออสเตรเลีย แล้ววันหนึ่งรอนนี่ก็ต้องกลับนอร์เวย์แจ้ก็ต้องกลับเมืองไทย เราก็มีความสัมพันธ์แบบ long distance relationship อยู่ประมาณปีหนึ่งเกือบปีอะเขาก็โทรหาแจ้ทุกวันเลยนะตอนนั้นอะ ถามว่า long distance relationship มันยากไหมเพราะว่าหลายๆคนที่ดูแจ้อยู่เนี่ยก็อาจจะมี long distance relationship กันอยู่แจ้มีความรู้สึกว่า ไม่รู้อะคือแจ้อยู่กับครอบครัวนึกออกไหมแจ้อิ่มในความรักอะดังนั้นเราไม่ได้เพียกหา เราก็รู้สึกว่าเราคุยกับผู้ชายคนนี้พอเราวางโทรศัพท์เราก็มีความรักที่เติมเต็มอยู่กับครอบครัวของเราตอนนั้นแจ้อยู่ที่โคราชแจ้ไม่รู้สึกว่ามันยากสำหรับแจ้นะตอนนั้นนะคะแต่แจ้ก็เคยได้ยินคนพูดแหละฝรั่งว่าแบบมันยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้ชายเขาก็อยากที่จะมีผู้หญิงอยู่ใกล้ๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับแจ้คือก็แจ้อยู่กับครอบครัวมันไม่ได้ยากอะไร แล้วอีกสักหน่อยรอนนี่ก็มาเมืองไทยแล้วมาขอแจ้มั่นเลยแล้วก็ ย้ายไปอยู่นอร์เวย์กับรอนนี่ อีก6เดือนก็แต่งงานจดทะเบียนกันที่นอร์เวย์แล้ว6เดือนหลังจากนั้นประมาณธันวาคมปี 2010 เราก็แต่งงานมาจัดงานแต่งที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่ง ก็คือไม่หวือหวาปะ เป็นความสัมพันธ์แบบเหมือนเป็นเพื่อนกันมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ long distance พักหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจอยู่ร่วมกันแล้วก็ แต่งงานมันไม่มีอะไรที่หวือหวา แต่สิ่งหนึ่งนะสำหรับแจ้กับรอนนี่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็คือรอนนี่เป็นคนอารมณ์ดีมาก แล้วแจ้เนี่ยเป็นคนที่อีโก้สูงอารมณ์ร้อนตอนที่คบกันใหม่ๆนะตอนนี้แจ้ว่าจะดีขึ้นนิดนึงอีโก้สูงอารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดคือครบมากนะคะแต่ว่า รอนนี่เนี่ยเขา balance มาก <laughs> สุขภาวะจิตเขาคือ balance มากนะคะมาอยู่กับคนไม่ balance อย่างแจ้เนี่ย เขาก็พออยู่ได้แล้วเราก็ประคับประคองกันมาเรียนรู้กันมาจำได้ว่าตอนย้ายไปอยู่ด้วยกันใหม่ๆแจ้แบบกลับบ้านได้ไหมอะ อยากกลับเข้าห้องตัวเองที่โคราชอยู่บ้านทำไมจะต้องมาปรับตัวกับการอยู่กับมนุษย์อีกคนหนึ่งมันไม่มีเหตุผลเราก็มีความสุขอยู่แล้วที่บ้านเราเราคิดอย่างนี้นะแต่ว่า พออยู่ไปด้วยกันนะมันก็ชินเองอะพอชินปุ๊บมันก็นึกไหมความผูกพันความรักอะไรต่างๆที่เรามีให้ต่อกันเนี่ยวันนี้แจ้กับรอนนี่นี่แต่งงานกันมา9ปีแล้วค่ะมีคนถามเรื่องลูก แรกๆแจ้ไม่ได้อยากมีลูกเลยนะ มีความรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้จะไม่มีลูกแล้วบอกรอนนี่ด้วยว่า you รู้ใช่ไหมตอนที่ขอแจ้แต่งงานว่า you กำลังขอผู้หญิงที่ไม่อยากมีลูกแต่งงาน เขาบอกเขารู้ขอแมวแต่งงานไปได้2 ปี อยากมีลูกแจ้บอกไหนอยากได้แมวไง แต่ว่า เราก็ไม่ได้มีลูกมาตลอดหลาย ๆ ปีนะคะ มีช่วงแค่ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่แจ้มีความรู้สึกเกิดอยากมีลูกขึ้นมา โค้งสุดท้ายแล้วปะวะแจ้37แล้วนะ ถ้าไม่มีปีนี้ก็คือจบแล้วปะนะ แต่มันก็เป็นสุขภาพภายในของผู้หญิงด้วยนะ มนุษย์เมนอย่างแจ้เนี่ยมาไม่ปกติอะไรต่างๆเนี่ยมันก็หลายสิ่งหลายอย่างพอสมควร แต่แจ้แค่อยากจะบอกคนที่ถามคนอื่นบ่อยๆว่าเมื่อไหร่จะมีลูกอะ่ะ จริงๆมันไม่ค่อย healthy เท่าไหร่สำหรับแจ้นะ แจ้ไม่ถามเลย แจ้จะพยายามไม่ถามคนที่แต่งงานแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีลูก เพราะเขาอาจจะกำลังอยากมีลูกอยู่ก็ได้ แต่ไม่มีสักที เขาอาจจะกำลังทำกิฟต์อยู่ก็ได้ แต่ไม่ได้สักที แล้วการที่คุณไปถามเขาเมื่อไหร่จะมีลูกไม่มีลูกเหรอเนี่ย มันบั่นทอนนะ ถ้าเขาอยู่ในกระบวนการนั้น แต่เจ๊ไม่ได้อยู่ในกระบวนการทำกิฟต์ทำอะไรนะ แต่เจ๊แค่มีความรู้สึกว่าเจ๊ก็อยากได้ลูกอะแล้วเวลามีคนบอกว่าไม่มีลูกหรอ มีลูกหน่อยสิอะไรเงี้ย มันก็มีความรู้สึกว่า ก็ไม่มาทำไงอะไม่ใช่ว่าถ้าทุกคนพูดได้ครบ500 ครั้งแล้วลูกจะมางั้นพูดเลยไงถามเลย แต่อันนี้มันก็แบบก็แล้วแต่นะคะ ถ้าจะมาก็มาก็ happy แต่ถ้าไม่มาไม่เป็นไร จะอยู่ใน mood แบบนั้น ขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะคะ แต่ว่าบางทีอ่ะคุณแม่ที่กำลังอยากมีลูกอยู่เขาก็sensitive กับเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วเราพอเราไปถามย้ำกับเขามันแบบนิดนึง เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ ที่ กำลังอยากมีลูก แล้วก็อยู่ในกระบวนการของการอยากมีลูกนะคะปอนว่าเด็กเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเขาบริสุทธิ์อะแล้วเราเรียนรู้จากเขาได้มากกว่า ที่เขาเรียนรู้จากเราเนอะไหมคือเกิดมาเขาเป็นก้อนที่แบบบริสุทธิ์อะมองโลกแบบใสๆอะ แล้วเราก็ป้อนข้อมูล ป้อนข้อมูล ป้อนข้อมูลให้เขา จนเขาเป็นสิ่งมีชีวิตข้อมูล แล้วข้อมูลนั้นน่ะ ทำให้เขาเป็นเขา ซึ่งจะเผชิญโลกต่อไปอย่างไร มันก็เป็นความรับผิดชอบที่มหาศาลอยู่นะแจ้ว่าการเป็นพ่อเป็นแม่คนดังนั้นเนี่ยทำให้เรามีความเคารพให้กับคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นอีก พอคิดแบบนี้ วันนี้พูดเลยว่า topic ไม่ได้ deep ไม่ได้หนักไม่ได้อะไรนะคะ เพราะบางทีเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้เบาๆบ้าง ไม่ต้องหนักตลอดเวก็ได้เนอะ ฝาก subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามกระดิ่งริงๆนะคะ เพราะว่ากลางสัปดาห์เนี่ยจะเริ่มจะเพิ่มคลิปนะคะ สอนภาษาแล้วก็อื่นๆที่หลายๆ คนเคยเรียกร้องกันเข้ามานะคะ อยากที่จะให้ enjoy กับช่องแจ้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสีสันเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำ options ให้หลายๆ คนได้เลือกดูได้หลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะ Happy Lazy Sunday!
ปรากฏว่าเมื่อกี้นี้แจ้ลงไปเอาของที่ออฟฟิศแป๊บหนึ่งรอนนี่ก็ได้เอาน้ำมะกรูดนะคะ ผสมน้ำขวดดื่ม ชอบไหมคะรอนนี่
My job.
อ้าว ชอบ
<laughs> My job.
ชอบ but it's good for you.
It is.
เดี๋ยวแจ้จะถามรอนนี่นะคะว่า ความรู้สึกครั้งแรกที่เจอแจ้เนี่ยเขารู้สึกยังไง So what's your first impression of me?
Energetic.
Oh.
A certain energy about you, I would say.
เขาบอกว่าแจ้มีพลังงานบางอย่าง
That's still the first impression I had, yeah.
Okay. My first impression of you is Chip and Dale. You came with your friend and it's kind of like <laughs> Chip and Dale. And I expected you to be Indian, but you weren't.
Yeah, I don't know, because my English is like, I'm from Scotland. You know that. They all tell me I'm from Scotland. <laughs>
สวัสดีค่ะ